สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงพวกเรา ก็วันนี้ก็มาบอกรถของขวัญนะครับ ก็คือแบ่งปันเนาะแบ่งปัน
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี นะครับทางบ้านทุกท่านนะ คันนี้ก็เพิ่งซื้อเข้ามานะครับ ซื้อเข้ามาสภาพตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มีล้างทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวมาจัดราคาสุดบางแบ่งปันท่านผู้ชมละกันเนาะ
ใช่
ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลนะครับ เทศกาลอะไร
คริสต์มาสค่ะ
นี่ โอเคนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถ segment เล็กๆนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง คันนี้ตอบโจทย์ไหม
ตอบโจทย์มากค่ะพี่บอล
นี่เป็นไงนะครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะ อย่าลืมเลยนะครับ คลิปนี้ท่านผู้ชมจะบอกว่ามันว้าวมากกับราคานี้ไม่เคยเปิดที่ไหนนะครับ สภาพนี้เลยเอาไปเลยนะครับ บอกก่อนนะ ว่าถ้าใครพลาดคลิปนี้หรือไม่ดูคลิปนี้อยู่เป็นไง
เสียใจมาก
เสียใจนะ ผมบอกก่อนนะ
ใช่
ราคานี้บางสุดๆแล้วอ่ะมาดู ตัวนี้นะครับเป็น Mitsubishi Mirage
อ่าใช่ค่ะ
เครื่องยนต์หนึ่งจุดสอง ปีโฉมก็ประมาณปี สิบสอง สิบสาม โฉมนี้นะเซฟนะ เอาเซฟว่าราคาที่พี่จะเปิดเนี่ยเท่าไหร่ดี ลองคิดเล่นๆ ตึ๊ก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 เท่าไหร่
แสนห้าแสนหก
แสนห้าแสนหกท่านผู้ชมเป็นไงเซฟเปิดราคาเป็นไงบ้าง แล้วจะบอกว่าเป็นของขวัญเอ้ยแสนห้าแสนหกแล้วบอกเป็นของขวัญเว้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี จริงๆจริงๆมันถ้าถ้ามันมีการแบบทำความสะอาด มีการแบบว่าเอาไป renovate ใหม่อะไรเงี้ย มันก็อาจราคาเกินนั้นก็ได้ รู้ป่ะไม่ได้ไม่ได้
ใช่
เรามาแบบเทศกาลทั้งทีเรามาจัดแบบจัดใหญ่ทั้งที ก็ต้องเอาราคาให้เขาว้าวหน่อยเนาะอ่ะท่านผู้ชมครับณเวลาต่อจากนี้ไปนะครับ ผมจะบอกละเรียบเสียงไปเลยธรรมดาก็ได้เนาะ
ธรรมดาธรรมดา
ท่านผู้ชมครับณเวลาต่อจากนี้ไปนะ ผมจะบอกราคาที่อยู่ด้านหลังนะครับ คันนี้แสนหกที่เซฟบอกไม่ขายครับผมเอาต่ำลงมาอีก แล้วก็พี่อะไรนะที่ที่
พี่โน้ตค่ะพี่
พี่โน้ตพี่โน้ตบอกว่าแสนห้าผมลงให้อีกไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อแสนห้า
ลงลงอีก
ผมลงให้อีก นะผมลงให้อีกสิบสามก็คือแสนสาม
ใช่ โอ้โห
ผมลงให้อีกห้าพัน เพราะฉะนั้นราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับสำหรับคันนี้ครับเอาไปเลยนะครับสำหรับรถที่ผ่อนไม่ต้องผ่อนด้วยนะครับเพราะเอาเงินสดมาซื้อผมจัดให้เลยเอาราคานี้ไปเลยนะครับตามตามสภาพเลยนะครับเราขายตามสภาพเลยนะอันนี้รับประกันการโอนนะครับท่านผู้ชมราคานี้ไปหาดูนะเป็นไงเป็นไง
คุ้ม คุ้มมาก
รถของขวัญบอกแล้วบอกแล้วรถของขวัญนะครับเอานะครับก็ราคานี้ใครเอาไปต่อยอด นะ
คุ้มมาก
สมมุติเอาไปขนของขายเสื้อผ้ามันเป็นมิลาดไงมันเปิดมันเปิดประตูหลังได้ท่านผู้ชมก็ได้โอเคไหมอ่ะเอาไปรับส่งลูกเป็นไง
ได้ ได้
ได้เนาะเอาไปรับส่งเมีย
ได้
ต้องเขาต้องพูดอะไรภรรยา
ใช่
อ่ะ
แต่
เอาไปรับส่งกิ๊ก
ได้ค่ะ
ไม่ได้ดี
เอาไม่ได้
เรารักเดียวใจเดียวปะโถเอ้ยไม่ได้ไม่ได้อ่ะ เอาไปรับส่ง น้องสุนัข
ได้
พาสุนัขไปเที่ยว
ได้
ได
ส้บายสบายเลย
ได้หมดเลยเนาะอ่ะนั่นแหละครับก็คือหรือว่าเอาไปทำกำไรต่อ
ได้พี่
เอาไปเลย
คุ้มมาก
นะหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหากใครสนใจหรืออยากทดลองขับเข้ามาที่
มาริโอ้มอเตอร์ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ
ครับผม
ติดเส้นนิมิตใหม่นะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นมีเวลาแค่นี้เองนะครับท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวคริสต์มาสนะครับติดตามเราหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นโคตรเยอะเลยนะครับเอานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้ก็จะอัพขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเราต่อเวลาให้นะครับเพราะว่าเราต้องมีไปตัดเนาะ
ใช่ ใช่
อ่าเราไม่ใช่รายการไลฟ์สดอะไรพวกนี้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้เราก็ไปกันแล้วเนาะเซฟโอเคไหม
โอเค
ชอบไหมคันนี้
ชอบค่ะ
ชอบไหม
มันคุ้มมากแล้วราคามันก็บาง
อ่าชอบแต่เราต้องแบ่งปันผู้ชมนะเพราะราคานี้
ใช่เป็นของขวัญ เจ็บปะ ราคาเจ็บ
เจ็บใจ เจ็บใจผมที่สุดกุญแจแบบนี้พุชสตาร์ทแบบนู้นเกียร์ออโต้แบบนี้สภาพตรงนี้สีสวยมากโครงสร้างโอเคไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จัดมาครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ